ไอเราก็รวยเกินทุกคนดูรถด้านหลังของผมครับที่จอดอยู่ในโชว์รูมครับนี่คือรถของ Bentley ซึ่งผมมีครบทุกคันทุกคอลเลกชันในเกมวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวความรวยให้กับทุกคนได้ดูครับว่ารถแต่ละคัน skin เป็นแบบไหนแล้วมี skin ของรถรุ่นใดบ้างอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวให้ดูแบบครบถ้วนครบครันเลยนั่นเองนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กับผมหน่อยนะครับแล้วเราไปดูคลิปกันเลยครับผมส่วนใครนะครับอยากจะเติมเกม PUBG MOBILE มาสุ่มให้มันรวยแบบผมก็สามารถไปเติมกันได้ที่
นึกถึงร้านเติมเกมต้อง Wizzard Gaming ถูกกว่าคุณเติมเองต้อง Wizzard Gaming มีทั้งเว็บเพจไลน์ไปเลยอ่ะแอดมินตอบโคตรไวไม่ว่าคุณจะเติม PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant ก็ได้ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็เติมที่ Wizzard Gaming เติมเร็วตอบไวเติมถูกกว่าใครเติมเงินง่ายๆที่ Wizzard Gaming
เอาละครับทุกคนก่อนที่จะไปดูกันนะครับไอ้ที่ขึ้นต้นเมื่อกี้คือขี้โม้นะครับรถทุกคันที่เห็นอยู่นะครับแม้แต่ชุดที่ผมใส่อยู่ไม่ใช่ของจริงนะครับไม่ใช่ของถาวรนะเป็นของรายวันเท่านั้นครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยได้ทำการขึ้น stream สดไปครับแล้วก็บอกว่าจะเปิดแต่ว่าคนดูบอกว่าไม่ต้องเปิดหรอกมันไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นคราวนี้ครับเรื่องไปถึง GM มาเม้นในไลฟ์เลยครับว่าเอารถไปเลยเดี๋ยวให้เป็นรายวันแล้วไปบอกอีกทีหนึ่งซิว่ามันสวยไหมเขาก็เลยเอาโค้ดมาให้ผม20 วันครับเพื่อให้ผมมาขับดูเลยว่ารถแต่ละคันเนี่ยมันสวยจริงหรือเปล่าแล้วก็คุ้มค่าคุ้มเงินหรือเปล่านั่นเองนะซึ่งตัวผมเองวันนี้ครับก็จะมาทำคลิปบอกครับว่ารถคันนี้มันสวยจริงไหมเราจะพูดกันแบบตรงๆไม่อวยยศแต่อย่างใดนะครับไม่มีการอวยยศให้กับใครทั้งนั้นสวยก็บอกสวยนะครับไม่สวยก็บอกว่าไม่สวยนั่นเองนะทุกคนเอาตามนี้นะครับสำหรับกิจกรรมของ
Okay.
Bentley นะครับเป็นกิจกรรมที่เข้าใจไม่ยากนะครับเราก็แค่เติม UC เข้าไปและเร่งความเร็วนั่นเองครับการเร่งความเร็วเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด8ระดับครับซึ่งระดับ7กับระดับ8เนี่ยจะสำคัญครับตัวที่7เนี่ยจะมีการ์ด1การ์ดตัวที่8จะมี2การ์ดนั่นเองไอ้การ์ดตรงนี้นะครับสำคัญมากเลยถ้าเกิดว่าคุณสะสมการ์ดไปแล้วเนี่ยเราต้องเอาการ์ดนะครับมาแลกรถที่เราต้องการครับซึ่งรถก็จะมีอยู่4คันด้วยกันนะคันที่1ครับก็คือคูเป้ครับอันนี้เป็นตัวธรรมดานะใช้1การ์ดครับถ้าเกิดสูงกว่านี้หน่อยก็จะมีเอฟเฟกต์แล้วก็ลวดลายที่แตกต่างกันใช้3การ์ดนะครับคันที่2ครับเป็นรถจี๊ปครับนี่ก็ธรรมดาเหมือนกันครับแล้วก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยแต่ว่าตัวท็อปครับจะมีออร่าขึ้นมานะพร้อมกับ speed ต่างๆนานาที่จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมนะผมรีวิวให้ดูนะครับส่วนคันที่3ครับเป็นรถทางด้านเปิดประทุนนะบอกเลยว่าเท่มากๆครับอันนี้ตัวธรรมดาเป็นสีม่วงนะครับตัวท็อปนะครับเป็นลายหินอ่อนแบบนี้เลยนั่นเองแล้วก็คันที่4ครับเป็นรถดาเซียครับที่นั่งได้4ที่นั่งนะธรรมดาเหมือนรถคุณปู่ครับส่วนตัวท็อปก็เป็นเหมือนกันครับมีเอฟเฟกต์มาเหมือนตัวท็อปอื่นๆเลยและที่สำคัญครับเมื่อเราเปิดครบ8คันแล้วนะครับเราสามารถไปแลกรางวัลตัวลับได้ครับซึ่งจะเป็นรถคันลับที่อยู่ในผ้าคลุมนี้จะเป็นรถแบบไหนเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับและตอนนี้นะครับเราก็อยู่หน้ารถทั้ง4คันที่ผมบอกไปเมื่อกี้แล้วนะครับอันนี้เป็นแค่ตัวธรรมดานะครับไม่ใช่ตัวท็อปไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรซึ่งรถพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเอาแค่ตัวธรรมดามันจะคล้ายของจริงมากๆเลยครับเรามาเริ่มมาที่คันแรกเลยแล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวนะครับนั่นก็คือรถจิ๊บครับคุณจำไม่ได้แน่นอนครับว่านี่คือรถจิ๊บครับเพราะว่ามันสวยมากๆครับภายในครับออกแบบมาดีมากๆครับเรียกว่าเอาแบบในรถจริงๆมาใช้เลยก็ว่าได้นะครับมีระบบแอร์มีหน้าจอมอนิเตอร์เสียงขับรถก็เป็นประมาณนี้เลยครับ
Okay.
เห็นไหมครับทุกคนครับนี่เวลาเราเร่งนะครับก็จะมีเอฟเฟกต์ขึ้นตรงไฟท้ายด้วยอันนี้แค่ตัวธรรมดาเท่านั้นนะครับผมต่อไปครับเดี๋ยวเรามาดูตัวท็อปกันว่าจะเป็นยังไงครับนี่ฮะตัวท็อปครับแตกต่างจากตัวธรรมดาอย่างเห็นได้ชัดครับมีเอฟเฟกต์มากขึ้นภายในนะครับดูหรูหรา luxury กว่าเดิมครับมีสีแดงแจมเข้ามาครับสวยสุดๆครับและเสียงรถก็เป็นประมาณนี้พร้อมกับเอฟเฟกต์ที่มันอลังการแบบนี้เลยครับ นี่แหละครับผมคือคันแรกของเราครับไม่เหมือนรถจิ๊บนะดูไม่ใช่รถจิ๊บแน่นอนครับต่อไปครับมาดูดาเซียกันบ้างครับรถดาเซียเนี่ยตอนแรกที่ผม stream สดนะครับคุยกับคนดูว่ามันเหมือนรถคุณปู่มากครับแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ยถ้าเกิดเป็นของจริงน่าจะสวยมากครับข้างในครับก็ไม่ต่างกับรถธรรมดาทั่วไปที่เป็นแบบเหมือนของจริงอะนะครับเหมือนกันเปี๊ยบครับสวยมากๆครับแล้วก็เสียงรถก็จะเป็นแบบนี้เลยนั่นเองเวลาขับครับ นี่แหละครับผมคือ skin รถนะครับบอกเลยว่าไม่เหมือนดาเซียที่เรารู้จักเนาะต่อไปครับเป็น skin รถตัวท็อปครับมาดูกันนี่ skin รถตัวท็อปนะครับจะมีออร่าขึ้นมาวิบวับวิบวับวิบวับและข้างในครับก็น่าจะไม่ค่อยต่างจากอันเดิมมากนะครับเรียกว่าเหมือนไม่ต่างกันเลยปะแต่มันดูมีความพรีเมียมขึ้นหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับคนดูลองคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับส่วนเสียงรถแล้วก็เอฟเฟกต์ก็เป็นประมาณนี้ นี่แหละครับคือทั้งหมดครับหลักๆของมันเนี่ยก็คือตัวท็อปเนี่ย2คันแล้วนะก็จะมีเอฟเฟกต์ที่แบบออร่าขึ้นมาเยอะขึ้นนะครับแล้วก็มีเอฟเฟกต์เวลาเบิ้ลรถอย่างนี้เพิ่มขึ้นอ๋อลืมบอกไปตัวท็อปทุกคันนะครับสามารถทำแบบนี้ได้ burn ล้อได้นั่นเองนะครับต่อไปครับมาดูรถคันนี้กันบ้างครับเป็นรถแบบเปิดประทุนรถ4นะครับเมื่อก่อนอยู่ใน map ทะเลทรายนะแต่ว่าตอนนี้อยู่ในทั่วไปแล้วนะครับผมความหรูหราเนี่ยก็ไม่ต้องพูดครับหรูหราอยู่แล้วเนาะแล้วก็ภายในรถครับก็ไม่ค่อยต่างจากคันอื่นมากนะครับมันมีความหรูหราความ luxury ที่แบบเหมือนรถของจริงประมาณนั้นนะครับไม่ได้แฟนตาซีเป็นรถในเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับต่อไปครับมาดูการเร่งแล้วก็ฟังเสียงรถกันบ้างครับ เนี่ยเสียงรถก็เป็นแบบนี้เลยนะครับผมคือมันปรับแตกต่างกันกับตัวของตัวรถหลักแน่นอนนะครับไม่ค่อยเหมือนเดิมต่อไปครับมาดู skin ตัวท็อปกันบ้างครับเป็นแบบนี้นี่ออร่าหินอ่อนชัดๆนะครับอันนี้คือ มันแฟนตาซีไปเลยนะครับอันนี้แฟนตาซีไปเลยเสียงเร่งแล้วก็เอฟเฟกต์ก็เป็นแบบนี้เลย นี่ก็คือทั้งหมดนะครับของรถ2คันนี้ครับและตัวที่ผมชอบที่สุดกำลังจะอยู่ต่อจากนี้แล้วนั่นเองนะคันนี้ผ่านไปนะครับมาดูคันนี้กันบ้างคันนี้สวยมากนะครับนี่คือเว็บแรกที่ผมอยากจะได้เลยนะครับอันนี้ใช้แค่การ์ดเดียวเท่านั้นนะรถ skin คันนี้สวยมากนะครับแล้วก็หรูหราสุดๆครับเดี๋ยวดูภายในกันบ้างประกอบไปด้วยสีแดงครับโอ้โหเท่มากคันนี้คือเท่ที่สุดในบรรดาทั้งหมดแล้วนะครับแล้วมาฟังเสียงกันดูครับตอนขับ คันนี้เนี่ยผมยกให้เป็นคันที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับผมลองจากคันอื่นๆคันตัวท็อปต่อจากนี้นะครับผมต่อไปครับมาดูตัวท็อปกันบ้างครับแต่ตัวท็อปนี้ผมไม่ได้ชอบนะครับมาดูกันนี่ตัวท็อปโอ้โหข้างในนะครับประกอบด้วยสีฟ้าพรีเมียมครับสวยสุดๆครับแล้วก็เสียงรถแล้วก็เอฟเฟกต์ก็เป็นแบบนี้เลย เท่นะอันนี้คูเป้นะครับสวยมากๆครับสวยจริงๆและที่ผมบอกกับทุกคนครับถ้าเกิดว่าเรามีรถครบนะครับทั้งตัวเล็กตัวท็อปตัวเล็กตัวท็อปตัวท็อปครบทุกคัน8คันนะครับมันจะแถมอีก skin หนึ่งให้ครับเป็น skin แบบ limited นั่นก็คือ skin นี้เลยนี่ครับเป็น skin คูเป้พิเศษครับซึ่งจะมาพร้อมกับเอฟเฟกต์สีส้มแดงแบบนี้เลยครับและข้างในครับจะประกอบไปด้วยสีเหลืองทองแบบนี้ครับผมเวลาเร่งก็เป็นแบบนี้ เนี่ยทุกคนเป็นยังไงครับเสียงอลังการสุดๆและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของ skin ที่กล่าวมานะครับผมตัวผมเองนะครับยกให้คันนี้เนี่ยเป็นที่2ด้วยซ้ำนะครับสำหรับที่1นะผมยกให้คันนี้ครับนี่ผมชอบคันนี้มากเลยนะครับทั้งดีไซน์แล้วก็สีเนี่ยสวยมากๆซึ่งมันใช้แค่1การ์ดเท่านั้นนะครับประมาณ 36,000 UC เนี่ยคุณได้คันนี้แน่นอนแบบ 100% ครับซึ่งมันสวยมากๆเลยนะแค่นี้ก็คือหรูแบบหรูแล้วเวลาเร่งคันเร่งเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่ด้วยนะครับเอาละครับทุกคนดูถึงตรงนี้แล้วนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงครับ skin คันไหนที่ทุกคนรู้สึกว่าโดนจิตโดนใจเหลือเกินลองคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับแต่แค่นั้นยังไม่พอนะครับถ้าเกิดว่าเรามี skin ครบแล้วนะครับตรงโชว์รูมหรือว่าล็อบบี้ของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะถ้าเกิดว่าเราเอา Bentley มาเรียงไว้ให้ครบแบบนี้นะครับผมมันก็จะเป็นภาพแบบนี้เลยนี่ครับทุกคนดูเห็นไหมปกติมันจะเป็นประมาณนี้นะครับใครทั่วไปจะมีล็อบบี้แบบนี้แต่ถ้าเกิดเป็น Bentley ครบจะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมาแบบนี้เลยครับนี่คือความพิเศษของเขาครับสำหรับ skin รถทั้งหมดที่กล่าวมาส่วน option อื่นๆนะครับที่ผมยังไม่ได้รีวิวนะครับก็คือ option การแต่งรถเพิ่มเติมครับแต่มันผมรีวิวไม่ได้นะเพราะว่านี่เป็นรายวันจากทาง PUBG นะครับเราสามารถแต่งล้อแม็กได้นะครับถ้าเกิดว่าเรามีการรวมรถครบนะครับเราเพิ่มล้อแม็กเพิ่มเอฟเฟกต์ให้มันดูอลังการได้นะครับมีกล่องเฉพาะสำหรับรถนะครับแล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์จะเปลี่ยนไปนะครับตรงหน้ากระโดดขึ้นเครื่องครับผมพร้อมกับทะเบียนที่ exclusive ยิ่งขึ้นเป็นไง ทะเบียนจะแตกต่างจากปกตินะครับ มีการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่อลังการ เอฟเฟกต์บูมปามบูมปามแบบนี้เลยนะครับ มีรางวัลมีฉายาให้ นี่แหละครับก็คือทั้งหมดทั้งมวลของกิจกรรมตรงนี้นะครับ ใครดูถึงตรงนี้แล้วรู้สึกตังหงิดอะไรยังไงลองคอมเมนต์มานะ ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกชอบนะ แต่ว่าก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะครับ เชียร์สุดๆเลยคือเชียร์คันนี้เลย แต่ถามว่าถ้าชอบแล้วทำไมถึงยังไม่ได้แบบเอามารีวิวหรือว่าไม่ได้เติมล่ะพี่ฝน เพราะว่าผมมี skin เยอะแล้วนั่นเองนะครับ ก็เลยไม่ได้เอามารีวิว อ๋อของเล็กๆข้างในนะครับ เมื่อกี้เปิดไปดูก็จะมีพวกชุดสีแดงนะครับที่ผมใส่อยู่ แล้วก็มี skin ปืน มี skin หัวอะไรแบบนี้เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนั่นเอง เอาละครับ มันก็มีประมาณนี้นะครับ
Okay.
ครบถ้วนกระบวนความแล้วนะครับ ขาดตกบกพร่องไงก็ลองคอมเมนต์มาให้ผมฟังนะครับผมทุกคน ผมรออ่านทุกคอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้นะครับ ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบายซิกและ thank you for watching ครับ โชคดีจ้า คลิปทั้งหมดของวันนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับเอาไว้ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนใครอยากดู stream สดไปดูได้ที่แฟนเพจ LFF LifeforFun นะครับในนั้นผม stream แบบเปิดกล้องด้วยนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะครับชอบคลิปสั้นนะครับก็สามารถติดตามได้ที่ LFF TikTok ได้เลยนะครับผมในนั้นคลิปสั้นเพียบเลย ส่วนใครนะครับชอบดูไฮไลท์เดือดๆเด็ดๆโดนๆแบบนี้ ก็ติดตามได้ที่ YouTube LFF LifeforFun เช่นเดียวกันทั้ง 3 ช่องทางมีคลิปคุณภาพแน่นอนนะครับผมสำหรับวันนี้ครับขอลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายซิกและ thank you for watching ครับผมโชคดีครับ